คิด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 อาสาจับมือรวมใจสร้างโลกให้งดงาม Super Kids พร้อมใจไปด้วยกัน
โอ้โห รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่พอได้ฟังพี่ตำรวจไซเบอร์กากินังแล้ว แบบนี้ก็กลับเข้ามาเข้าใจง่ายเลยครับ ในช่วงอาสามาเตือนล่ะครับ เป็นเรื่องของอะไรกันเหรอครับพี่ปุ๊ก
ใช่แล้วค่ะเรื่องของอาสามาเตือนนะฮะหัวข้อที่ถูกหลอกกันบ่อยมากๆปกป้องรู้ไหมคะว่าคือหัวข้ออะไร
น่าจะเป็นซื้อของออนไลน์นะครับ
ใช่แล้วค่ะเรื่องของอาสามาเตือนวันนี้นะคะเป็นหัวข้อที่ถูกหลอกกันบ่อยมากในโลกออนไลน์นั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชมการซื้อของออนไลน์ค่ะถูกหลอกกันเยอะมากเลยปกป้องครับปกป้องเคยซื้อของออนไลน์บ้างไหมครับ
อ๋อจริงๆเหรอครับปกป้องก็ยังซื้อของออนไลน์ไม่เป็นหรอกครับแต่ว่าพี่ชายของปกป้องครับ
อ๋อ
ซื้อของในเกมไปหมดเลยครับ
ฮันแน่ระวังนะการซื้อไอเทมในเกมจากคนแปลกหน้าเนี่ยก็ทำให้เราโดนหลอกได้เลยนะครับปกป้อง
อ๋อปกป้องก็ขอสารภาพได้ไหมครับปกป้องไม่เคยโดนหลอกหรอกครับแต่ว่าเพื่อนปกป้องคนหนึ่งเคยโดนหลอกมาด้วยครับโอนเงินแล้วไม่ได้ไอเทมอะไรกลับมาเลยแถมมิจฉาชีพยังหายตัวไปแวบเลยนะครับ
ฮะ อย่างนี้ก็ต้องไปแจ้งความนะครับปกป้อง
ปกป้องคิดว่ากลัวจะโดนแม่ดุนะสิครับก็เลยเงียบไว้โดนหลอกไปแค่หลักร้อยเองครับ
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปกป้องเราต้องแจ้งความนะคะเพราะอะไรรู้ไหมการที่เราโดนหลอกเนี่ยอาจจะไม่เยอะแต่ปกป้องลองคิดดูถ้าเราปล่อยให้มิจฉาชีพลอยตัวนะฮะพวกมิจฉาชีพเหล่านี้ก็จะไปหลอกคนอื่นอีกใช่ไหมคะอาจจะได้คนนี้ไม่กี่บาทคนนี้ไม่กี่บาทคนนี้ไม่กี่บาทแต่พอไม่กี่บาทรวมกันเยอะๆขึ้นก็จะเป็นหลาย
บาท
จะเป็นหลายบาทและแถมบางคนไม่ได้ถูกหลอกนิดเดียวด้วยนะคะท่านผู้ชมบางคนเนี่ยถูกหลอกเป็นยอดเงินเยอะหลักพันหลักหมื่นก็เหมือนกันฉะนั้นนะคะเราไม่แจ้งความไม่ได้นะต้องไปแจ้งความค่ะนี่ปกป้องครับถ้าอยากได้วิธีป้องกันตัวเองนะต้องไปฟังช่วงนี้เลยช่วงอะไรคะ
โอ้ อาสามา
อาสามาเตื
เตือน
อน
อาสามาเตือนระวังตัวให้ดีมีภัยรอบตัวแต่เราพร้อมเผชิญอาสาพาทำดีช่วยเหลือสังคม
กลับมากันต่อนะครับช่วงนี้กับอาสามาเตือน เราจะมาเตือนภัยในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะรูปแบบของการซื้อของออนไลน์เด็กๆน้องๆต้องถามก่อนใครซื้อของออนไลน์ประจำยกมือ ทำไมชอบซื้อเพราะว่า นอกจากเด็กๆแล้วพี่ๆก็ชอบซื้อกันทุกคนเลยสะดวกใช่ไหมครับแล้วง่ายไหม
ใช่ครับ
ง่ายมากเพียงแค่กดจิ้มใช่ไหมเลือกดูสินค้า แล้วเราเคยคิดไหมว่าเอ๊ะสินค้าที่เราซื้อตรงปกไหม ไม่เคยเคยใช่ไหมบางคนใครเคยได้ของไม่ตรงปกบ้างยกมือ <laughs> เยอะเลยใช่ไหมอันนี้เรามาเตือนภัยกันด้วย แล้วก็มีวิธีการที่จะช้อปปิ้งนะครับอย่างไรให้แบบว่าได้แบบได้ปลอดภัยด้วย แล้วก็ได้ของตรงปกด้วยนะครับ ช่วงนี้อยู่กับพี่ๆทั้ง 4 ท่านเหมือนเดิมนะครับเอาละครับต้องเรียนถามก่อนเลยในการซื้อของบนโลกออนไลน์ครับอ่ะที่ไม่ปลอดภัยก่อนปลอดภัยรู้อยู่แล้วเราได้ของตรงปกใช่ไหมครับที่ไม่ปลอดภัยมันมีลักษณะอย่างไรบ้างอะครับ
จริงๆก็แบ่งออกเป็น 2 ลักษณะใหญ่ๆนะครับผมอันแรกก็คืออย่างที่น้องๆโดนกันก็คือได้รับสินค้าไม่ตรงปกนะครับกับอันที่2เลยคือสั่งสินค้าไปแล้วไม่ได้ของ
อ่า
นะครับเคยมีน้องๆเคยโดนไหมฮะโอนเงินแล้วแล้วไม่ได้ของมีไหมฮะ
สารภาพมาเลยมีใครไหม
มีใช่ไหมฮะ
มีนะ หลายคนเลย
ครับก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างแบบนี้นะครับอย่างอันแรกที่สั่งสินค้าไปอาจจะดูรีวิวแล้วดูลักษณะที่ ขนาดอะไรเงี้ยแต่มาส่งแล้วไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการนะครับกับอันที่2อย่างที่บอกไปก็คือการที่น้องๆโอนเงินชำระไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วไม่ได้สินค้าเลยอาจจะถูกบล็อกหรือหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลยอย่างเงี้ยก็จะมี2 ลักษณะใหญ่ๆครับ
อืม อืม
ครับพี่แล้วถ้าเกิดเราตกเป็นเหยื่อแบบนี้เรามีทางออกยังไงบ้างครับ
ถ้าตกเป็นเหยื่อแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลย เก็บข้อมูลหลักฐานทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ www.thaipoliceonline.go.th หรือโทร 1441 ก็ได้อ่าฮะ
คือให้เก็บรวบรวมข้อมูลที่เรามีนะครับแคปไว้หมดเลยหรือสลิปการโอนอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปเหมือนแจ้งความออนไลน์ไว้เบื้องต้นนะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ทางเว็บไซต์ที่พี่แพรบอกนะครับ
อืม
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพวกขายของออนไลน์เนี่ยจะมาแพ็กเกจคู่กับพวกเพจปลอม นะฮะเดี๋ยวเพจปลอมเนี่ยเรามีหมู่แบงค์มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเลยครับ
อ่าฮะ ดีเลย เชิญครับ
สำหรับเพจปลอมที่จองสถานที่พัก
อืม คือจะบอกว่าสถานที่พักเนี่ย ส่วนมากอะวัยทำงานอะจะโดนกันแต่วัยรุ่นนะครับผมเขาจะโดน จองบัตรคอนเสิร์ต
ครับอ๋อเนี่ยคอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้เยอะด้วยมีหลายคอนเสิร์ตเลย
อืม ใช่แล้วล่าสุดเนี่ยผมจองไม่ทัน
อ่าฮะอ่า
เสร็จปุ๊บผมก็ไปดูในทวิตเตอร์
ครับ
มันจะมีแบบว่า เนี่ยฉันกดบัตรมาเกินนะ
อ่า
อ่า และบางทีเนี่ยราคาถูกราคาดีอะไรเงี้ยครับผมแต่มาเป็นแอคปลอมเออ
อ๋อ
ใช่
เรามีวิธีการสังเกตยังไงครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย
วิธีการสังเกตนะครับเขาจะโน้มน้าวให้เราแบบว่าเฮ้ยต้องซื้อเลยต้องเดี๋ยวนี้เลยต้องโอนเงินเลย
อ๋อ
โดยจะใช้คำว่า มีเหมือนแบบว่าบัตรมาเกินอ่ะรีบโอนนะอะไรเงี้ยให้รีบโอนเนี่ย
อ๋อ
ใช่
ผมเคยเจออ่ะบัตรคอนเสิร์ตผมยังไม่เจอผมเจอที่พักบ่อยมาก
อ่า
ที่พักผมต้องแบบบางที search ในหลายๆในข้อความในช่อง Facebook ขึ้นมาหลายที่เลยที่ทั้งที่มีที่พักอยู่ที่เดียว แล้วก็มีแบบบางเพจก็เป็นเพจจริงก็ บอกให้ระมัดระวังแต่บางทีเราไม่รู้เลยผมเคยสั่งผลไม้ก็ไม่ได้ก็มีทั้งแบบที่พักแบบนี้ครับสิ่งที่เราควรสังเกตถ้าเป็น
ใช่
Facebook ง่ายๆครับเราจะสังเกตตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับผมสังเกตนะผมชอบเข้าไปดูที่กล่าวถึงอ่ะจะมีกดโกรธอ่ะ
อ่า
บางทีจะมีผมชอบสังเกตแบบนี้นะแอบเข้าไปดูแล้วบางทีเข้าไปดูคอมเมนต์มันจะมีข้อความด้านในที่มันลบไม่ได้ด้วยใช่ไหมที่มันมี Facebook บางอัน
มันจะเป็นรีวิวค่ะ
รีวิวใช่ไหมฮะ
รีวิวของเพจอันนั้นจะลบไม่ได้
ใช่ครับ
ลบไม่ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่เคยเข้าไปนะตอนแรกพี่สั่งซื้อไปแล้วเด็กๆแล้วพี่ไม่ได้2วันรู้สึกแปลกๆพอไปดูโอ้โหรีวิวกดโกรธอย่าไปซื้อนะเพจนี้อันนี้คือรีวิวจากแบบลูกเพจที่ซื้อในเพจปลอมนี้เลยนะฮะอันนี้มีวิธีการสังเกตอื่นๆที่ชัดเจนง่ายๆไหมครับ
คือวิธีการสังเกตนะครับเราต้องดูก่อนว่าเขาสร้างตอนไหน
ระยะเวลาก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ดูก่อน ระยะเวลาก่อนเสร็จปุ๊บไปดูยอดกดการกดไลค์ครับ
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม ดูต่อไปครับดูว่าคอมเมนต์รีวิวแต่ต้องระวังนะครับผมอาจจะมีรีวิวปลอม
อ๋อ
ใช่ คือต้องดูให้ชัดเลยว่ามันเป็นรีวิวจริงหรือรีวิวปลอมบางทีนะครับเขาก็จะมาแบบเป็นแอคปลอมเลยพิมพ์มาเอ้ยดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
บางทีเราก็หลงเชื่อเลยเพราะ
เราก็หลงเชื่อเลย
ใช่
ว่ารีวิวดีรีวิวแบบ5ดาวรีวิวแบบดีหมดเลย
ใช่ ห้าดาว ใช่ครับ
อ่ะ
พี่แพรวครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างฮะ
วิธีของพี่นะคะพี่จะอันนั้นนะพี่จะข้ามไปเลยเพราะบางทีมันมีเฟกด้วยบางส่วนนะของพี่เนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็นที่พักที่มันน่าสนใจจริงๆอ่ะมันจะมีพวกเพจออกมารีวิวที่พักนี้น่ารักมากเลยค่ะเป็นแบบเพจรีวิวที่เที่ยวโดยเฉพาะอะแล้วสุดท้ายแล้วเขาจะแนบลิงก์ที่พักอันนั้นเอาไว้
อ่า
โปรโมชั่นด้วยไหมครับโปรโมชั่นแบบถูก
ค่ะ
ใช่
ที่สุดตอนนี้อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมบางที
อ่ะอันนั้นน่าจะเป็นเพจปลอมค่ะบางที
อันนั้นชัดเจนเลยฮะ
แต่ว่ามันจะมีเพจที่แบบรีวิวออกมารีวิวเลยอ่ะสมมติที่พักนี้อ่ะน้องหมาเข้าได้นะคะรีวิวอยู่จังหวัดนี้จังหวัดนี้เอ้ยบรรยากาศดีมากเลยที่มันเป็นเพจรีวิวท่องเที่ยวจริงๆอะค่ะมันจะมีแนบลิงก์อันนั้นอะจะเชื่อได้ว่าเป็นลิงก์จริง
ก็คือดูเพจที่น่าเชื่อถือหรือรีวิวที่มันน่าเชื่อถือนะครับเราแค่เข้าไปสู่ลิงก์ที่เราต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าเป็นลิงก์ที่มันเชื่อถือได้ไม่ใช่ลิงก์ปลอมอย่างที่เราเตือนกันไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ข้อระวังบางทีถ้าเราแบบว่า คิดบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเพจจริงเรื่องการโอนอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าการโอนเงินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะมีวิธีการยังไงบ้างครับสมมุติว่าเงินในปริมาณที่เยอะอย่างเงี้ยเรามีวิธีการแบบเฮ้ยเรารู้ว่าเป็นเพจปลอมแล้วอันนั้นคือเราไม่สามารถเอาคืนได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
สมมุติเราชำระไปแล้วอย่างเงี้ยเราเพิ่งมารู้ทีหลังตรวจสอบระยะเวลาในการจะส่งมันดูผิดปกติแล้ว ทำไม3 4 5 หรือ 7 วันยังไม่ได้หรือพอทักไปแล้วมีการบล็อกแต่เราชำระเงินไปแล้วหรือจ่ายเงินไปแล้วอย่างเงี้ยเงินตรงนั้นจะสูญหายไปเลยหรือเปล่าครับ
คือจริงๆก็ถ้าอยากให้เข้าสู่กระบวนการก่อนนะครับก็คือถ้าสมมติโดนในกรณีที่โดนเหมือนเรารู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยเราโดนโกงแน่ๆเนี่ยเรารีบไปอายัดถ้าอายัดทันในกรณีที่บอกก็คือสามารถโทรติดต่อธนาคารก็ได้นะครับหรือจะโทรไปที่1441
ครับ
0 AOC ก็ได้นะครับในการอายัดเงินจำนวนนั้นก่อนนะครับและอันนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อๆไปในการสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับก็อาจจะมีหวังในการที่เราอาจจะได้เงินคืนก็ได้ครับผม
ครับ อย่างนี้ก็คือ Facebook ที่เราเล่นกันบ่อยๆพวกแบบโปรโมชั่นที่เราเห็นเด้งมาตามอันนี้มาถึงออนไลน์บ้างร้านค้าออนไลน์โดยตรงเลยซึ่งบางคนชอบแล้วส่วนใหญ่เข้าไปช่องทางไหนกันครับ TikTok ก็ได้ใช่ไหม บ้านส้มก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เข้าไปแต่ละบ้านง่ายเลยแต่ละสีก็ไม่ได้เรามีวิธีการสังเกตยังไงว่าร้านค้านี้หรือช่องทางแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับร้านค้าออนไลน์แบบนี้เป็นร้านค้าที่ถูกต้องนะแล้วมันแบบว่าจริงๆไม่ได้มีการหลอกลวงมีวิธีการสังเกตไหมฮะ
คือวิธีการสังเกตนะครับผมเราไปที่แอปที่น่าเชื่อถือก่อน
ครับ
เราไปดูเลยว่ามีคำว่ามอหรือเปล่า อ่าดูว่าแล้วก็ดูอีกอย่างต้องดูรีวิวด้วยรีวิว
แล้วอย่างเช่นแอปที่น่าเชื่อถืออย่างเงี้ยเขามีปลอมข้างในไหมในร้านค้าย่อยๆอย่างเงี้ยมีปลอมได้ไหม
อ่า
จริงๆก็มีปลอมเหมือน
มัน มีนะ
ครับ
กันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแอปน่าเชื่อถือเราก็ต้องดูอีกนะครับพยายาม
ใช่
พูดคุยถ้าเป็นผมผมจะพยายามพูดคุยกับร้านค้าขอข้อมูลขอรูปเพิ่มขอคุยนู่นคุยนี่ถ้ามันเริ่มไม่ตอบหรือเริ่มตอบช้าเนี่ยเราก็ต้องเอ๊ะไว้ก่อนว่าเอ๊ะแปลกๆนะทำไมร้านค้าถึงไม่อำนวยความสะดวก
อ่า ครับ
อะไรแบบนี้ครับผมเป็นการเบื้องต้นในการ recheck นะครับซื้อจากแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือดูรีวิวที่น่าเชื่อถือนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นครับผม
นะฮะอ่ะในระหว่างนี้น้องๆมีคำถามอะไรไหมครับเดี๋ยวใครมีคำถามเดี๋ยวจะแจกของรางวัลนะเด็กๆยกมือได้มีข้อสงสัยอะไรไหมใครเคยซื้อเคยมีแบบว่าเฮ้ย เคยตกเป็นเหยื่อมีใครเคยตกเป็นเหยื่อไหมเอาจริงๆยกตัวอย่างได้ไหมสักหนึ่งเคสให้พี่ๆได้วิเคราะห์กันมีไหมฮะ ใครเคยซื้อแล้วไม่ได้ของอาสารภาพยกมือ สั่งซื้ออะไรไปคะตอนนั้น เดี๋ยวสักครู่นะคะอ่ะเสิร์ฟไมค์นิดนึง
ค่ะ
การ์ดศิลปิน ศิลปินไทยหรือศิลปินเกาหลีคะ
ศิลปินไทยค่ะ
อ๋อไทยอ่ะตอนนั้นนานหรือยังคะเหตุการณ์นี้
ไม่นานค่ะ สิ้นปีที่แล้ว
เท่าไหร่ฮะ
ชอบใครคะ ชอบ ใคร
Love Sick ค่ะ
เออ
ตอนนั้นคือเราคนเดียวใช่ไหมหรือเพื่อนๆด้วยทั้งหมดทั้งคนเดียวใช่ไหมฮะตอนนั้นไปยังไงฮะช่องทางไหน
คนเดียวค่ะ ในทวิตค่ะ
อ๋อเหรอแล้วเรามั่นใจตอนนั้นเรามั่นใจไหมว่าเรา ไม่ถูกหรอก
มั่นใจค่ะ เพราะว่ารีวิวดีแล้วก็เขา active ตลอด
เห็นไหมรีวิวดีก็ไม่ใช่ว่าเป็นรีวิวจริงนะอันนี้ต้องบอกน้องๆไว้ก่อนนะครับแล้วตอนนั้นพอเรารู้ว่าเราแบบเฮ้ยถูกหลอกแล้วเราทำยังไงต่อตอนนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ ติดต่อกับคนที่เขาเป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะคะ
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีกลุ่มผู้เสียหายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ปรึกษาว่าต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างงี้ใช่
โอเค อ่าฮะอย่างเคสอย่างเงี้ยครับพี่เติร์กมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วต้องบอกงี้ครับว่า <coughs> พวกการ์ดศิลปินเนี่ยโดนทุกครั้งที่ไปบรรยายนะฮะ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ว่า ศิลปินเนี่ยการที่ใช้การ์ดศิลปินเนี่ยจะเป็นอะไรที่ได้ผลมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเกาหลีทั้งไทยก็ต้องบอกว่า ผู้ที่ซื้อของชนิดนี้จะเป็นคนที่มีทุนทรัพย์เยอะ แล้วค่อนข้างที่จะทุ่มเทเต็มที่นะฮะ
พอทุนทรัพย์เยอะนะฮะขยับไหลเลย
การ์ด บางครั้งผมไม่เข้าใจนะที่ผมไม่เข้าใจนะแต่ว่าผมเคยเห็นว่าเขามีตอนนั้นมีการ์ดของ
ครับ อ่าฮะ
วงชื่อนะ BTS มั้ง
ค่ะ
จำไม่ได้วง BTS เนี่ยแหละ การ์ดเนี้ยเป็นการ์ดแบบเป็นการ์ดอันเนี้ยขาย 8,000 อ่ะ
อ่า
แต่มีคนซื้อ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ คืออันนี้เราจะสังเกตว่า
ใช่ค่ะหนูซื้อมาแล้วค่ะ
หนูซื้อมาแล้ว
ไม่ใช่
มีใคร
อ๋อ
ซื้อมาแล้วค่ะตอนนี้เริ่มแบบ
เคยซื้อเหมือนกันค่ะ
ฉันเคยซื้อฉันเคยซื้อทีมงานเคยซื้อไหม
ครับ
เนี่ยมีการผายมือคนนั้นแหละ
ซื้อไหมฮะมีซื้อ อาจจะสังเกตไหมว่า
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นซื้อในสิ่งอะไรที่เป็นอื่นๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพวกนี้จะมักจะใช้วิธีการ flash greed flash greed คืออะไร flash greed ก็คือการที่ใช้ความเร็วโปรโมชั่นที่น่าดึงดูดให้เราเนี่ยรีบจ่ายเงินเข้าไปเพราะว่าของเนี่ยมันเป็นของ
ครับ
rare มันมีอยู่ใบเดียวเท่านั้น
อ่า
ต้องรีบซื้อถ้าไม่ซื้ออาจจะเสียโอกาสแล้วเสียใจ
ใช่ Limited Edition นะ
ใช่ครับอันนี้
จะหมดแล้วนะใบสุดท้ายไม่มีอีกแล้ว
ถูกต้อง ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่น พี่ถามจริงๆถ้าเขามาลดราคาด้วยน้ำยาซักผ้า น้องจะรีบซื้อไหม
เอาไหม
ก็อาจจะไม่เท่ากับการ์ดศิลปินถูกต้องไหมเพราะว่าการ์ดศิลปินเนี่ยเป็นสิ่งที่
อ่า ครับ
คนเนี่ยชื่นชอบ
ไม่บางทีแบบ คนที่ชอบไม่มีคำว่าเปลืองไง
ถูกต้อง <laughs> คนที่ชอบไม่คำว่าเปลือง
ใช
เต็มที่อัน่นี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ให้มิจฉาชีพเนี่ยนะครับ
ใจรักอะเนาะ
เป็นเป้าขึ้นมา
ชอบอะ ใช่ใช่เลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นตัวอย่างของเคสน้องๆโดยเฉพาะวัยรุ่นวัยเรียนมีเคสอีกสักหนึ่งเคสไหมครับ
<laughs> ครับ ครับ
มีไหมครับ
เวลาจะได้มาคุยมาแชร์กันหรือใครแบบกังวลโอ้โหมันอึดอัดใจมานานแล้ว เคยเกิดกับชีวิตตอนนี้ยังรู้สึกฝังใจอยู่มีไหมครับยกมือ นิดหนึ่งนิดหนึ่งสักหนึ่งเคสมีไหม หรือเคสแบบของไม่ตรงปกเล่าให้ฟังหน่อยไม่ตรงปกยังไงบ้างมีไหมใครเคยซื้อของแล้วได้แบบอ่ะสมมุตินะอ่ะของใหญ่ใหญ่มากในรูปแล้วได้
มี
ของไม่ตรงปก
แบบจิ๋วเลยอ่ะ ยกตัวอย่างหน่อยนี่ดูการหัวเราะแล้วน่าจะเล็กมากนะครับหรือแบบของไม่ตรงปกอย่างมากอ่ะ
ลื่นเหรอคะ
เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
คือหนูเคยสั่งของใน Shopee ค่ะแล้วหนูสั่งเป็นกระเป๋าสะพายข้างเป็น
อ่า
ลายสีชมพูแล้วทีนี้ในรูปอ่ะมันอันใหญ่มากแต่พอมันมาของจริงอ่ะมันอันเท่าเนี้ย
อันใหญ่ประมาณไหนในรูป
มันใหญ่แบบว่าใส่ของใส่โทรศัพท์ได้ค่ะแต่ว่ามันออกมาที่หนูได้รับก็คือ
อ๋อแบบ เป็นใส่ซิม
มันเป็นคือมันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นแต่ว่ามันประมาณแบบประมาณเนี้ยค่ะแต่มันสบายไม่ได้
อ๋อ แล้วเราได้ปุ๊บเรายังไงมีวิธีการแบบไปตอบกลับที่ร้านหรือมีการถามอะไรที่ร้านเพิ่มเติมไหม
เป็นทัชทิชชู่ค่ะ ก็คือหนูก็ปล่อยไปเพราะว่าตอนนั้นมันเด็กอยู่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็คือปล่อยไปเลย
กี่ปีแล้วคะที่เด็กอยู่
ตั้งแต่ป .6 อะค่ะ
อ๋อป.6
ใช่
โอ้
ก็เมื่อ5 ปีนี่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมีเหตุการณ์หลังจากป.6
ก็
ตอนนี้เคยมีไหมระหว่างทาง
จริงๆมัน มีสองมุมนะมุมเนี้ย
อ่ะฮะ
มุมหนึ่งก็คือทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาโฆษณาเกินจริง
อ๋อฮะ
มุมที่สองก็คือตอนรายละเอียดเนี่ยเราอาจจะไปมีไซส์ให้เลือกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเจออะไรเงี้ยมันอาจจะมีสองมุมก็คือมุมเขากับมุมเรา
มุมผมเคยนะคือจะพิมพ์ไปต่อว่าร้านแต่กดผิดไซส์ กดผิดสีจำได้ว่าไปซื้อเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้แคมป์แบบมีที่วางมือมั้งแต่ผมไปกดแบบอะไรก็ไม่รู้ที่วางมือแล้วไปว่าเขาแอบไปว่าเขานิดนึงแล้วเขาก็บอกว่านี่เขาเอาแคปมาให้ดูผมก็เลยบอกโอเคขอบคุณครับแล้วก็ลาเลย
อ่า
<laughs> อันนี้ต้องระวังด้วยนะถ้าเราคิดว่าเราถูกต้องใช่ไหมฮะเราแบบเราสั่งซื้อถูกวิธีไซส์ขนาดสีสเปคทุกอย่างครบแต่ถ้าไม่ได้มาอย่างเงี้ยครับโฆษณาเกินจริงหรือของไม่ตรงปกอย่างเงี้ยครับอ่ะอย่างเช่นช่องทางออนไลน์หลายๆคนโดนอยู่แล้วพี่แพรมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรบ้างฮะ
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าช่องทางออนไลน์สมมติว่าเป็น Lazada Shopee อย่างเงี้ยบางอันมันจะมีให้กด return อะ พี่ว่านั้นก็ช่วยได้นะคะพี่เคยคืนของไปหลายชิ้นแล้วเพราะพี่รู้สึกว่ามันไม่ตรงปก
อ่าแล้วอย่างนี้ Facebook มันมี report อย่างเงี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่นี่มัน
Facebook ไม่มีนั่นคือประเด็นค่ะมิจฉาชีพใน Facebook ค่อนข้างที่จะเยอะมาก
อ๋อ แล้วถ้าเป็นแบบว่าออนไลน์อย่างเงี้ย Shopee เขามีวิธีไหนบ้างฮะที่แบบ จะแจ้งกับทางแบบ
สำหรับ
หลักเขาเลยฮะช่องหลักเขาเลย
ของพี่จะทักไปทางร้านก่อนค่ะส่วนใหญ่ร้านจะตอบนะถ้าเป็นแอปพลิเคชันที่มันขายของอยู่แล้ว
เหมือนถ้าเป็นแอปใหญ่ๆเนาะเขาจะมีกฎกติกาของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมติร้านไม่ตอบก็ทักไปในแอดมินของแบบ
อืม
Lazada หรือ Shopee เลยเขาก็จะให้การตอบรับที่ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันค่ะ
อื ม
หรือของพี่พี่จะดูร้านที่มันมีรีวิวที่มันไม่ใช่รีวิวอัตโนมัติอะ รีวิวอัตโนมัติมันจะเป็นแบบ ของชิ้นนี้สวยมากเลยใช้เรียบร้อยมากเลยครับหรือว่าแบบ คุณภาพดีใช้งานสะดวกมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคนปกติมันจะแบบว่า ดีค่ะของดีค่ะมันจะแบบเข้าใจ feel พี่ไหมว่าแบบมันจะแบบพิมพ์อีกอย่างหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นพี่จะดูอย่างนั้นแล้วพี่จะดู
อ่าฮะ
รูปที่เขาถ่ายแนบด้วยถ้ารูปที่เขาถ่ายแนบมันแบบ ภาพมันดูไม่ดีพี่ก็ไม่ซื้อ
จริงๆเหมือนผมเลยผมดูรีวิวว่าสีจริงอ่ะบางทีสีในรูปกับสีที่ลูกค้าถ่ายมาอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่
พวกงานเฟอร์นิเจอร์หรือสีเสื้อผ้าอย่างเงี้ยฮะจะไม่ค่อยตรงปกจะดูจากเฉดที่จากกล้องปกติเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะมีวิธีการสังเกตแล้วมีน้องๆวิธีการสังเกตยังไงบ้างครับที่แบบเฮ้ยฉันมั่นใจ นอกจากแบบดูรีวิวเหมือนพี่กับพี่แพรวอะไรอย่างเงี้ย หรือซื้อบ่อยอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหมคะซื้อบ่อยอะไรแบบนี้อยู่แล้วพี่เติร์กมีอะไรเพิ่มเติมอะ
มันมีอีกอันหนึ่งครับมันมีอีกอันหนึ่งครับก็คือที่เราพูดไปเมื่อกี้เป็นพวกเพจทางแพลตฟอร์มเนี่ยมันคือต้นทางแต่มันมีอันนึงครับก็คือปลายทางก็คือชื่อบัญชีที่เขาให้โอนไปนะครับเราอาจจะต้องดูว่ามันสอดคล้องกับเพจนั้นหรือเปล่าผมขออนุญาตเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังเหตุการณ์หนึ่งนะก็คือว่า มีคนหนึ่งจะซื้อหมาปลอมเป็นเพจปลอมแบบฟาร์มหมาเลยนะฮะส่งรูปหมาโกลเด้นรีทรีฟเวอร์แบบส่งมาให้เขาดูจริงๆซึ่งมันเป็นหมาที่มันเป็นฟาร์มที่มันมีจริงอ่ะแต่เขาปลอมฟาร์มอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อฮะ
แต่ตอนส่งโอนเงินไปเนี่ยก็มีแบบเชิดไปเลยกับบางคนได้หมามาจริงแต่ไม่ได้โกลเด้นครับเป็นไอ้ด่าง
ครับ อืม
นึกออกไหมส่งมาเป็นไอ้ด่างแต่ตอนนี้เขาก็เลี้ยงไอ้ด่างจนเติบโตขึ้นดีแล้วนะอันนี้
<laughs> อ่าฮะ
เกิดเหตุแถวบ้าน
อ่า
นะครับก็มีลักษณะนี้
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะดูเนี่ยก็คืออาจจะต้องดูปลายทางบัญชีด้วย
ครับผม
ว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่า
บางทีชื่อไม่ตรงบริษัทก็มีหรือเป็นชื่อรายบุคคลก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่าฮะ
แล้วก็กลับไปสู่แอป Cyber Check
อ่า
ซึ่งสามารถที่จะตรวจสอบบัญชีได้ว่าบัญชีนี้มีการถูกรายงานหรือเปล่านะครับก็คือ
อ่า
แอป Cyber Check นะครับก็น้องๆก็ลอง search ดูนะมีรูปแอป Cyber Check ขึ้นไหมครับ
เดี๋ยวขึ้น
เพราะว่าแอป Cyber Check เนี่ยสามารถโหลดได้3วิธีที่ มิจฉาชีพเนี่ยเอามาใช้นะครับก็คือ1สามารถเช็คเบอร์โทรศัพท์ที่เขาโทรมาหาเราได้ว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือเปล่าอันที่2ครับก็เป็นบัญชีธนาคารอย่างที่พูดไปบัญชีเนี้ยเป็นบัญชีม้าถูกร้องเรียนเป็นบัญชีปลอมมีการได้รับการตรวจสอบการยืนยันหรือเปล่านะครับแล้วก็อันที่3อันสุดท้ายครับก็จะเป็นในเรื่องของพวก
ครับ
ลิงก์เมื่อกี้เราพูดเลยนะเว็บไซต์เว็บไซต์ใช่ครับเว็บไซต์เพจลิงก์อะไรพวกนี้
เว็บไซ ต์ครับ เราก็ Copy ลิงก์มาใส่ได้เลยว่าเอ๊ะอันนี้เพจปลอมหรือเปล่าเว็บปลอมหรือเปล่านะครับก็แอป Cyber Check ก็จะช่วย
ใช่ ใช่ครับ 3 อย่างนี้
โอ้อันนี้ก็
ได้3อย่าง
ง่ายๆเลยนะดาวน์โหลดไว้ใช้แล้วเช็คได้หลายรูปแบบมากนะฮะรูปแบบมิจฉาชีพที่เป็นแบบเบื้องต้นที่เราแบบน่าจะแบบเคยเจอหรือแบบว่าถ้ามีปัญหาเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยก็เช็คได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ
ก็สุดท้ายนี้อยากจะให้พี่ๆทุกท่านฝากอะไรให้กับเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ที่นี่นะครับ
พี่ก็ฝากเลยนะว่าขอให้น้องใช้สื่อโซเชียลอย่างมีสตินะครับจะซื้ออะไรอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งไปแบบกลัวว่าเฮ้ยเราจะเดี๋ยวเราจะแบบอย่างอย่าซื้อการ์ดเกาหลีอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
เฮ้ยรีบจ่ายไปก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้
อย่าย้ำสิครับอย่าย้ำสิครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะหนูใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนดูข้อมูลดูอะไรหลายอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
<laughs> อ่าฮะ
มันอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะครับดู นอกจากดูตรวจสอบเพจแล้วอย่างที่เราได้พูดกันไปตลอดในที่ผ่านมานะครับก็อาจจะต้องดูปลายทางเลขบัญชีของเขาด้วยตรวจสอบดีๆนะครับ เราก็จะต้องมีสตินะครับในการที่จะใช้โลกโซเชียล
จริงฮะจริง ค่อยๆตรวจสอบนะครับตั้งแต่ร้านตั้งแต่แบบรีวิวตั้งแต่แบบบัญชีกว่าเราจะโอนอีกนะฮะอ่ะต่อมาครับพี่แพรวมีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมครับ
ใช่ครับ
ต่อมาก็คืออย่าโอนไวลูก บางทีมันจะอาจจะขึ้น flash sale หรือว่าอะไรก็ตามอย่าโอนไวนะคะใจเย็นๆค่ะ
โอนไวให้เป็นของพี่ๆนะครับส่วนน้องๆอย่าเพิ่งโอนไวนะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทที่เราจะแบบโอนเงินก่อนจากบัญชีเพราะว่าอย่างที่บอกถ้ามันบางทีมันไปแล้วเนี่ยบางทีการตรวจสอบมันโอ้โหมันหลายขั้นตอน
<laughs> ใช
แล้วบางที่บางท่านเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่กล้ากลัวอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบคนหนึ่งที่กลัวการช็อปออนไลน์ไปเลยนะครับ
ใช่บางคนก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเงินแค่นี้ไม่เป็นไรทิ้งไปเหอะอะไรเงี้ยมิจฉาชีพได้ใจใหญ่หลอกคนอื่นไปทั่วเลยคราวนี้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ
ถูกต้อง
flash sale อะไรก็เถอะเช็คดีๆค่ะ
ครับก็นอกจากมีสติแล้วก็อยากให้รอบคอบนะครับให้ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับในกรณีที่น้องๆจะไปซื้อของนะครับก็ให้เช็คให้ดีก่อนนะครับจะเข้าแอป Cyber Check ก็ได้นะครับหรือกรณีที่น้องๆจะไปรู้จักกับใครในโลกโซเชียลก็เหมือนกันนะครับตรวจสอบให้รอบคอบก่อนนะครับก็นอกจากมีสติแล้วก็อยากให้รอบคอบด้วยกับทุกๆเรื่องนะครับผม
นี่ขอบคุณพี่ไอพี่แบงค์ครับ
ครับผมขอฝากสุดท้ายเลยนะครับผมก่อนเข้าซื้อของเช็คทุกครั้งนะครับว่ารายละเอียดเนี่ย มีอะไรบ้างเช็คว่าเนี่ยขนาดกระเป๋าเท่าละมันขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กให้มีสติทุกครั้ง
ครับผม อ่าฮะ
ครับผมให้มีสติ
อ่า
ก่อน เออให้มีสติทุกครั้งครับผม
ครับผม
ครับมีสตินะครับ
แล้วจะไม่เสียตังค์
นี่
อันนี้
อ่า
อันเนี้ยบอก
คือบอกน้องหรือบอก
อ่
แบงค์
ตัวเองฮะ
า
ว่ามีสติ
บอก
อันนี้บอก
ถูก
ตัวเองด้วย
ตัวเอง
ครับ
ต้อง
ใช่ไหมฮะ
บอกตัวเองด้วยมีสติและจะไม่เสียสตังค์ครับ
ใช่ นี
อ่า
โอเค
่ถูกต้อง
มีสติไม่เสียสตางค์
ใช
อ่า
อ่าได้ได้
่ แต่ถ้าเสียแล้วก็ต้องคุ้มที่สุดนะครับจะได้ของที่ตรงปกนะฮะตรงใจแล้วก็อย่างที่บอกว่าได้ความแบบว่าเขาเรียกโอนตรงด้วยนี่สำคัญมากนะครับอ่ะวันนี้ต่างคะเราได้ฟังแบบข้อมูลที่เป็นความรู้แหละนะครับสำหรับเราในฐานะที่เป็นแบบตัวแทนเพื่อนๆถือว่าเป็นข้อดีกับพวกเราเลยไหมข้อดีมากๆเลยไหมวันนี้
ใช่ครับผม
ก็เป็นข้อดีมากๆเลยค่ะ คือพวกเราที่เราพูดอยู่นี้คือม.5 ใช่ไหมคะ คือโตพอที่จะรู้แล้วว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเนาะ แต่ว่ามันยังมีข้อมูลบางอย่างที่มันเป็นแบบว่าเกี่ยวกับทางกฎหมาย เกี่ยวกับทางโปรแกรมต่างๆ ที่เราไม่รู้แล้วพี่เขาก็ได้มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็ถือว่าดีมากๆค่ะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนระมัดระวัง แล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้น้องๆภายในโรงเรียนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องตังด้วยนะครับแล้วก็ปรบมือให้กับพี่ๆของเราทั้ง4ท่านนะครับปรบมือให้กับพี่เติร์กครับปรบมือให้กับพี่แพรวพี่ไอซ์และพี่แบงค์เย้ และปรบมือให้กับตัวแทนเพื่อนเราด้วยนะครับน้องตัง หวังว่าความรู้วันนี้นะครับจะถูกแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้มาในห้องนี้หรือใครชมทางบ้านอยู่ตอนนี้นะครับถ้าเรารู้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบช็อปออนไลน์เลยนะแล้วช็อปสม่ำเสมอมากระวังด้วยตั้งสติแม้กระทั่งแบบไม่ใช่ออนไลน์อย่างเดียวนะสามารถที่จะทำใช้สติกับทุกเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องการใช้ชีวิตก็ได้เลยนะฮะวันนี้ ข้าวครับต้องขอขอบคุณด้วย
ครับผม
สำหรับนะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และวันนี้น้องๆโรงเรียนอะไรครับวันนี้
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับ โรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับผมที่ช่วยทำให้เกิดกิจกรรมในวันนี้ครับ
นี่ปรบมือกับตัวเองด้วยครับเด็กๆน่ารักมากๆนะฮะแล้วก็ช่วงหน้าครับคู่หูจิตอาสานะครับจะบอกเลยว่าจะมีกิจกรรมจิตอาสาที่น่าสนใจนะครับอย่าเพิ่งปิดไลฟ์ไปไหนนะชมนะครับความพิเศษในช่วงต่อไปได้กับอาสาพาทำด
ทำดี
ี
คิดอาสาจับมือรวมใจสร้างโลกให้งดงาม Super Kids พร้อมใจไปด้วยกัน